วันต่อไปเขาก็ได้มาละ
จากเชียงรายแล้วเราต่อจากสวรรคโลกเราต้องไปจัดเราต้องไปจัดอย่างเงี้ยค่ะ
และของโลกต่างๆ กิจกรรมของโลก Way of Life ซึ่งจัดอย่างต่อเนื่องสืบสานต่อยอด ตามรอยเท้าพ่อ ก้าวและเขตอำเภอสวรรคโลก และพื้นที่ใกล้เคียงเทศบาลเมืองสวรรคโลกอำเภอสวรรคโลก สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า
แล้วตัวนี้คืออะไรครับไกด์
เตะลูกบอลเข้าโกล
ไม่เตะฝั่งนู้น
เป็น
คลิกเร็วๆสองครั้งแล้วก็คลิกแล้วก็ลาก
นี่เราสร้างภาพ เอ ไอ
ค่ะ ขออีกรูปนะคะ โอเคค่ะหนึ่งสองค่ะ
นะครับขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่ของทาง
ได้แก่จังหวัดเชียงราย
ราชภัฏเชียงราย และผู้เข้าร่วมในพิธีลงนามบันทึกความร่วมมือ ในโครงการรางวัลเพชรล้านนาประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุกท่านครับ กระผมณัฐพงษ์ชาวแหลง สมาชิกสภาเทศบาลนครเชียงราย รับหน้าที่พิธีกรในพิธีลงนามบันทึกความร่วมมือในโครงการรางวัลเพชรล้านนาประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้ครับสำหรับรางวัลเพชรล้านนาประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น ซึ่งวัดแสงแก้วโพธิญาณครับ โดยท่านเจ้าคุณพระภาวนารัตนญาณหรือครูบาอริยชาติอริยจิตโต ร่วมกับเทศบาลนครเชียงราย โดยการนำของท่านวันชัยจงสุชนามณีนายเชียงรายนำโดยท่านรองศาสตราจารย์บดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายครับ เราได้มีการจัดให้มีการมอบรางวัลเพชรล้านนาประจำปีพุทธศักราช สองพัน มาในพื้นที่ของ แปด จังหวัด ความร่วมมือ หลังจาก
ดรสอนชัยพงษ์ไทยสงฆ์แล้วก็ หกสิบแปดนะครับผมนะครับอาจารย์หนึ่งนะครับณัฐพลสันตินะครับเป็น
เจริญพร มาผู้บริหารโครงการเห็นว่าครูบาน่าจะเหนื่อย ดี เราก็มาเริ่มโครงการกันใหม่ เพราะว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่จะเกิดประโยชน์ ก็เป็นเวที ที่จะให้เด็กและเยาวชนได้มาแสดงทักษะความสามารถ คำว่าเพชร
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังที่ท่านที่การได้เพจเพชรล้านนานะครับ ซี อาร์ อาร์ ยู ดอท เอ ซี
เรียนท่านรุติศักดิ์รังสีรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
ท่านดรวันชัยครับเราได้รับเกียรติจากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นครับผมน้องนวัดและน้องยานีปรบมือให้น้องๆอีกครั้งหนึ่งนะครับของการแข่งขันในครั้งนี้แล้วร่วมเชียร์กันทั้งสิบเจ็ด
ค่ะ
จังหวัดเลยทีเดียว
ความรู้ลอยไสว ในอากาศ พัดชัดกว้างไกล คือวันที่มีชัยในการพัฒนา ก็ใช้ควบคู่อยู่ร่วมกัน พัฒนาไกล พัฒนาจิตใจ
เทศมนตรี นายกองค์การบริหารส่วนตำบล และคณะผู้บริหาร ทั้ง สิบเจ็ด จังหวัดของภาคเหนือนะครับ ตลอดจนผู้บริหารสถานศึกษา เจ้าหน้าที่ ลูกๆนักเรียนนักศึกษา ทั้ง สิบเจ็ด จังหวัดของภาคเหนือนะครับ
วิชาการระดับภาคเหนือ ครั้งที่ ยี่สิบ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานในวันนี้ ภาคเหนือ ครั้งที่ ยี่สิบ โดยใช้ชื่อว่านครเชียงราย นครแห่งการศึกษา เอ ไอ is Now
ไปเจอท่านท่านประพัฒน์ผู้เจริญนายกเทศมนตรี เมืองลำพูนเนาะท่าน สัจวิทย์ลีลาวณิชนายกเทศมนตรีเมืองพะเยานะฮะ ท่านวรกฤชยาสินทุชัยรองผู้อำนวยการโรงเรียนนารีรัตน์แพร่นี่มาในนามจังหวัดแพร่ ท่านประสานพ่วงปานนี่เป็นลูกศิษย์รัก อยู่เทศบาลนครสกลนครมาแอบดูความสำเร็จของนครเชียงราย เพราะว่าเดี๋ยวก็เป็นเจ้าภาพระดับประเทศก็ต้องยิ่งใหญ่อย่างนี้นะ อันนี้เรียนว่ามาได้แอบดูความสำเร็จ แล้วก็ท่านทองพูนผู้สมัยรองนายกเทศมนตรีเมืองสวรรคโลกอันนี้ก็จะเป็นเจ้าภาพ ภาคปีหกเก้าถ้าผมจำไม่ผิดเมืองสวรรคโลก ท่านวิชัยกองแก้วนายกเทศมนตรีตำบลเมืองยวมใต้นะฮะมาหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าเขาส่งชื่อมาแล้วก็ท่านอับดุลกอเด โกยายังผอสำนักศาสนาของอบจเชียงราย แล้วก็คุณหมอพรชัยอย่างที่บอกคือมามีโอกาสกลับมาจังหวัดเชียงรายครั้งหนึ่ง นะ ผมไม่ได้มาหลายปีปีที่แล้วมาตอนเปิด จำได้ว่าเปิดเสร็จสองวันน้ำก็ท่วมตรงนี้วันนี้ก็ภาวนาว่าพายุเข้าก็อย่าให้เป็นอย่างนั้นเนาะผมคิดว่าเชียงรายแล้วผมไปมาทุกภาค วันนี้ผมมาสายการบินก็เต็มเหยียดเลยนะฮะ
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ขอให้ทั้งสามท่านนะคะได้สัมผัสที่หน้าจอค่ะ
Is now.
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ตอนนี้พิธีเปิดของเราได้เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ยี่สิบเอ็ดถึง
ท่านนายก ที่ยังเหลืออยู่ในห้องนี้
แกก็ไปเอาสิถ้าแกอยากเอาก็
บายค่ะ บายค่ะ หรือว่าอยู่อยู่ตรงที่ อันนี้เราบ่าย บ่ายหมดเลยค่ะ อ่ะอ่ะเร็วๆค่ะ หยิบไป
หนึ่งสองสาม
มามาสู้กันมา มามาสู้กันเลย